มีพระที่พี่ชายของลูก นับถือที่อำเภอลี้ รูปหนึ่ง บอกว่า พี่ชายของลูก มาบนที่นี่ไว้หลายอย่าง แต่เรื่องที่บนยังไม่สำเร็จ ก็ยังค้างไม่ได้แก้บนเลย เช่นจะสร้างพระประธานให้เป็นต้น หลวงพ่อครับ ลูกควรทำ <laughs> อย่างไรดี จะต้องแก้บนตามที่พระท่านบอกหรือไม่ครับ เราก็มาศึกษาเรื่องบนกันก่อนนะจ๊ะ สำหรับเรื่องนี้ให้ตัวลูก Don't worry be happy ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะการแก้บนนั้น ไม่ได้มีส่วนช่วยหรือมีผลต่อตัวท่านเทพบุตรใหม่แต่อย่างใด เพราะเบื้องหลังความสุขความสำเร็จของทุกๆคนบนโลกใบนี้ ล้วนเกิดจากกำลังบุญของบุคคลคนนั้นเป็นหลัก ไม่ได้เกิดจากการบนบานศาลกล่าวแต่อย่างใด เพราะการบนเป็นเพียงแค่ความเชื่อ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา มันยังไม่ใช่ความใช่ เห็นไหมจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการมุ่งไปสู่ความสำเร็จ และความปรารถนาที่ตนเองได้ตั้งใจเอาไว้เท่านั้น ดังนั้นแม้จะบนบานอะไรกับใครไว้มากมายเพียงใด แต่ถ้าบุญไม่ถึง หรือไม่มีบุญมากเพียงพอ ความปรารถนาที่บุคคลนั้นได้ตั้งใจไว้ก็ไม่อาจที่จะสำเร็จได้อย่างแน่นอน สมมติเรามี20 บาทเราจะไปซื้อรถเบนซ์เงี้ย <laughs> แห่ตลอดใช่ไหมจ๊ะ แต่การที่ตัวลูกจะถือโอกาสนี้ ไปสร้างพระประธานถวายไว้ในพระพุทธศาสนาที่วัดดังกล่าว หรือทำบุญต่างๆที่ตัวท่านเทพบุตรใหม่ได้เคยตั้งใจ หรือตั้งความปรารถนาที่จะทำไว้ในสมัยที่ ตัวเขายังมีชีวิตอยู่ให้สำเร็จนั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากทีเดียว มันคนละเรื่องนะจ๊ะ แยกให้ออก อันนี้บนไม่มีผลอะไร แต่อยากทำบุญ บุญเนี่ยจะมีผลกว่าบน อย่างนี้นะจ๊ะ บุญมีผลกว่าบน นี่นะ บนไม่มีผลเท่า บุญมีผลกว่า บนไม่มีผลเท่า จ้า